เฮ้ย สวัสดี ทำอะไร นะ <laughs> ไปเลยมาเลย นี่ ขณะนี้เวลา ตีห้า สามสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวก็ทำงานแล้ว บรรยากาศดี ดูเมฆ อากาศเย็นนะ
เมื่อนี่นะก็จะนิ่มไปดิ
มีปะรอเอฮะ มูนั่นน่ะ
<laughs> นน เออ
ตึกรอบรรยากาศดีเอิญ
ขณะนี้เก้าโมง แดดออก แดดออกแล้ว ร้อน น่ะ ฮะ อืม ได้ <laughs> แดดออกแดดออกไปทำงานต่อ เสร็จแล้ว กลับบ้าน เสร็จกี่โมง แปดโมงสี่สิบ ใส่ตั้งแต่ เอ ที่ห้าครึ่งเสร็จแปดโมงสี่สิบพื้นที่ไรเจ็ดไร่โอเค เดี๋ยวกลับกันแล้ว แดดออกแล้ว ดู หมอกหายหมดแล้วแดดออก ร้อน อันนี้ก็มีแต่ป่า มีแค่ที่เดียว ที่เอาใหม่ไหมฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้นี่หลายที่อยู่ แต่ป่าก็ไม่หายเยอะนะ เพราะว่าบ้านผมมี ยี่สิบต้นต้นหลังคาเรือน อืม โอเค เนี่ยใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว เมื่อกี้เราไปตรงนู้นตรง เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แถวๆนี้แหละ เออ แล้วก็เดินมาทางนี้ เดินเดินเดินเข้าทางนี้เหนื่อยมาก แต่บรรยากาศดีตอนนี้ เริ่มหายร้อนแล้ว สีเขียว เห็นแล้วสดชื่นตา นี่ อันนี้ไร่ผม ตรงนี้นี่ไร่ผมหมดเลยเนี่ย ใกล้หมู่บ้านหน่อยปีนี้สบาย โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย